น่าสนใจมากๆเลยนะคะ เกี่ยวกับการฟื้นชีวิตวัดร้างแห่งหนึ่งที่เชียงใหม่ค่ะ
ครับผม
เราจะมาเจาะลึกกันจากรายงานการประชุมของมหาเถรสมาคมนะคะ เมื่อปี 2553 ว่า เอ๊ะ อะไรเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้วัดพระเจ้าสององค์ ซึ่งเคยเป็นวัดร้างเนี่ย กลับมาเป็นวัดที่มีพระสงฆ์จำพรรษาได้สำเร็จ
ครับ เป็นกรณีศึกษาที่น่าสนใจมากครับ
ค่ะ ข้อมูลเริ่มต้นเนี่ยระบุว่าวัดนี้ต้องอยู่ที่บ้านพระเจ้าสององค์ ตำบลมะขุนหวาน อำเภอสันป่าตองที่เชียงใหม่นี้เอง
ครับผม
ตอนแรกมีที่ดินตามโฉนดอยู่ประมาณ4 ไร่ 2 งาน 10 ตารางวา ก็คือเกือบเกือบ5 ไร่
ใช่ครับ แต่ตรงนี้แหละครับที่เริ่มแบบว่าน่าสนใจมากๆ เพราะถึงจะบอกว่าเป็นวัดร้างนะครับ
ค่ะ
แต่ในรายงานการประชุมเนี่ยกลับบอกว่ามีสิ่งปลูกสร้างอยู่แล้วหลายอย่างเลย ที่เรียกว่าเสนาสนะอะครับ
อ๋อ มีอะไรบ้างคะ
มีทั้งวิหารศาลาบาทศาลาอเนกประสงค์ มีกุฏิสงฆ์โรงครัว คือค่อนข้างครบเลยนะครับ แม้กระทั่งห้องน้ำก็มีตั้งสองหลัง
โห ครบเลย
รูปจำพรรษาอยู่ที่นั่นแล้วด้วยครับ
อ้าว มีทั้งตึก มีทั้งพระจำพรรษาอยู่แล้ว แต่สถานะยังเป็นวัดร้างเหรอคะ
ครับ ตรงนี้ก็น่าคิด
เหมือนกับว่ามีการดำเนินการอะไรไปก่อนหน้านี้แล้วพอสมควรเลยนะคะ ก่อนที่จะขออนุมัติเป็นทางการ แล้วเรื่อง การสนับสนุนจากชาวบ้านล่ะคะ อันนี้สำคัญไหม
สำคัญมากครับ อันนี้เป็นหัวใจเลยก็ว่าได้ คือรายงานระบุชัดเจนว่า มีประชาชนที่สนับสนุนวัดนี้อยู่แล้วประมาณ 1,000 คน
โอ้โห เยอะนะคะ
ครับ ซึ่งถือว่าไม่น้อยเลยนะครับสำหรับชุมชน แสดงว่าชาวบ้านเขาศรัทธาและอยากให้มีวัดนี้อยู่จริงๆ
อืออือ
แล้วก็มีข้อมูลเรื่องระยะห่างจากวัดอื่น ๆ ที่อยู่ใกล้เคียงด้วยนะครับ ทั้งทิศเหนือ ใต้ ตะวันออก ตะวันตก คือห่างประมาณ 2-3.5 กิโลเมตร ซึ่งก็ถือว่าเหมาะสมไม่ได้อยู่ใกล้กันเกินไป
ค่ะ ฟังดูแล้วเหมือนจะพร้อมไปหมดเลยนะคะ ทั้งอาคารสถานที่ก็มีพระสงฆ์ก็อยู่จำพรรษา ชาวบ้านก็หนุนหลังเยอะมาก
ครับ
แต่มันต้องปลายเมนอะไรบางอย่างแน่ๆใช่ไหมคะ ถือต้องเข้าที่ประชุมมหาเถรสมาคมเหมือนเคยได้ยินว่ามีเรื่อง กฎเกณฑ์เกี่ยวกับขนาดที่ดินหรือเปล่าคะ
ถูกต้องเลยครับ นั่นแหละครับ ประเด็นสำคัญเลย คือตามระเบียบเนี่ย การจะตั้งวัดหรือยกวัดร้างขึ้นเป็นวัดมีพระสงฆ์เนี่ยควรจะต้องมีที่ดินอย่างน้อย 6 ไร่
อ๋อ6 ไร่
ครับ ซึ่งวัดพระเจ้าสององค์ ตอนแรกมีไม่ถึง ขาดไปประมาณไร่กว่าๆเกือบเกือบไร่ครึ่ง
อือฮึ
ตรงนี้ก็อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เรื่องมันอาจจะยังค้างอยู่หรือดำเนินการได้ไม่เต็มที่ แต่ว่าสิ่งที่แบบว่าน่าชื่นชมมากๆ คือ
ค่ะ
ทางคณะกรรมการวัดกับชาวบ้านเขาไม่ได้รอเฉยๆนะครับ เขาเตรียมการแก้ปัญหานี้ไว้แล้ว
ทำยังไงคะ
เขาดำเนินการไปติดต่อขอซื้อที่ดินที่อยู่ติดกับวัดเพิ่มอีก 3 แปลงเลยครับ
โอ้โห3 แปลง
ครับ รวมเนื้อที่ได้อีก 3 ไร่ 3 งาน 19 ตารางวา พอมารวมกับของเดิมนี้ก็เกิน 6 ไร่ไปเยอะเลย
อ๋อเขาเกินเกณฑ์แล้ว
ใช่ครับ แล้วก็มีสัญญาจะซื้อจะขายเรียบร้อยเลยนะครับ รอแค่ว่าพอทางมหาเถรสมาคมอนุมัติปุ๊บ เขาก็จะโอนกรรมสิทธิ์ที่ดินส่วนนี้ให้เป็นของวัดทันที
โอ้โห สุดยอดเลยค่ะ คือไม่ได้แค่รอแต่ลงมือแก้ปัญหาไปก่อนเลย แสดงถึงความตั้งใจจริงมาก
ครับ ชัดเจนมากครับ
ๆ แสดงว่าที่ประชุมมหาเถรสมาคม ท่านก็คงพิจารณาจากองค์ประกอบทั้งหมดนี้เลย ทั้งความพร้อมที่มีอยู่แล้ว เรื่องพระสงฆ์ เรื่องแรงสนับสนุนจากชาวบ้านที่เยอะมาก
ครับ
และที่สำคัญคือแผนแก้ปัญหาเรื่องที่ดินที่แบบว่าทำได้จริง มีหลักฐานชัดเจน
ใช่เลยครับ ปัจจัยทั้งหมดนี้มันส่งเสริมกันหมดเลยทำให้ที่ประชุมท่านมองเห็นภาพรวม แล้วก็ เห็นควรให้การสนับสนุน
ค่ะ
ผลก็คือที่ประชุมมีมติเป็นเอกฉันท์เลยครับ เห็นชอบให้ยกวัดพระเจ้าสององค์ร้าง ขึ้นเป็นวัดมีพระภิกษุอยู่จำพรรษาได้ ตามที่ทางจังหวัดเสนอเรื่องขึ้นไก่
จบลงด้วยดีเลยนะคะ สรุปแล้วกรณีศึกษานี้เหมือนให้บทเรียนที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะว่า การจะฟื้นฟูวัดร้างขึ้นมาเนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องเอกสารหรือพิธีรีตอง
ครับผม
แต่มันคือการรวมพลังกันจริง ๆ ทั้งพลังศรัทธาจากชุมชน ความพร้อมของสถานที่แม้จะเคยร้าง แต่ก็มีการดูแลอยู่มีพระสงฆ์อยู่จริงๆ
ใช่ครับ
แล้วก็มีการวางแผนจัดการกับปัญหาอุปสรรคตามกฎระเบียบอย่างจริงจัง มันคือพลังจากข้างล่างสู่ข้างบนจริง ๆ
ครับผม สิ่งที่น่าสนใจหรือน่าคิดต่อจากเรื่องนี้ก็คือคำว่าร้างเนี่ยนะครับ ในบริบทของวัด
ค่ะ
มันอาจจะไม่ได้แปลว่า ถูกลืม หรือถูกทอดทิ้งไปซะทีเดียวเสมอไป
อืม
มันอาจจะแค่ รอจังหวะ รอปัจจัย รอพลังสนับสนุน เหมือนกรณีวัดพระเจ้าสององค์นี่แหละครับ ที่จริง ๆ แล้วก็มีเรื่องราว มีคนผูกพันอยู่เบื้องหลัง
ใช่ค่ะ
แล้วมันก็ทำให้เราอดคิดไม่ได้ว่า เอ๊ะ ทั่วประเทศเราเนี่ยยังมีวัดร้างอีกกี่แห่งนะ ที่มีศักยภาพแบบนี้ซ่อนอยู่
อือหือ
มีเรื่องราวที่รอคนไปค้นพบ รอพลังจากชุมชน รอการจัดการที่เหมาะสม เพื่อจะกลับมามีชีวิตชีวา เป็นศูนย์รวมใจให้ผู้คนได้อีกครั้ง
น่าคิดต่อจริง ๆ ค่ะ เป็นเรื่องที่น่าติดตามมาก ๆ เลยนะคะเนี่ย